ฝีมือทำอาหารต้องใจเย็นดูจากวิชาใช้มีดฝึกจากเสี่ยวยื้อตั้งนานถือว่าใช้ได้
<laughs> ครับ
แต่ถ้าพูดถึงควบคุมไฟกับปรุงอาหาร เจ้าเพิ่งจะเป็นยังไม่เก่งหรอก
ต้องทำยังไงถึงจะเก่ง
ก็ต้องทำให้ไข่สุก
ทำให้ไข่สุกมันยากตรงไหนอะ
ใช้ไฟปิ้ง
ใช้ไฟปิ้งล้อเล่นนะยังไม่ทันสุกเปลือกก็แตกแล้ว
ถึงต้องสอนให้ควบคุมไฟให้ได้ไง ดูดีๆ ฮึบชึบเฮ้ยไอ้ยะเฮ้ย
ยุย
ทำไว้
อ๋อ ดำปิด โอ้
อ๋อ
ไหม้หมดแล้ว
ปอก
ฮะ ย้อยร้อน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 
ดูทำดู เอา
โอ้โหยางมะตูม
เป็นไง
โอ้
แน่
นุ่มลื่นจนบอกไม่ถูกเลย
แน่ ปิ้งไข่ไก่ควบคุมไฟยากที่สุด ไฟแรงไปเปลือกไข่จะแตก ไข่ขาวสุกแล้วไข่แดงไม่สุกถ้าไฟอ่อนไปไข่แดงสุกแต่ไข่ขาวแข็งเกินไปดังนั้นไฟอ่อนไฟแรงต้องควบคู่กันไป นี่เป็นวิชาคุมไฟขั้นสุดยอด
อย่า
แรงๆหน่อย แรงอีกหน่อย ไม่ใช่เสียงแต่แรงเยอะอีกหน่อย
ยา
เฮ้ยข้าช่วยเจ้าเอง
ยา
ต้องอย่างนี้
เฮ้ย
เห็นไหม ยังไงโอ้โห
รู้สึกว่าทั้งเนื้อทั้งตัวสุกไปหมดแล้วมั้งเนี่ย
สุกจนไหม้เลย
เป็นไงฝีมือสุดยอดแล้วหรือยังอะ
เน่ๆ ปิ้งไข่ฝึกคุมไฟเป็นเคล็ดวิชาของอาจารย์อู่เว่ย เจ้ารู้จักเขาเขาสอนเจ้าเหรอ
ใช่แล้วเจอกันในฝันน่ะ ไม่ต้องให้เขาสอนวิธีปิ้งไข่น่ะข้ารู้มานานแล้วข้าพรสวรรค์สูงฝึกเองสำเร็จเองได้
พักนี้เห็นเจ้าอยู่กับเหล่าผงบ่อยๆนึกว่าเขาสอนเจ้าซะอีก
เจ้ายังสงสัยว่าเหล่าผงเป็นอาจารย์อู่เว่ยอีกเหรอเนี่ย
ตราบใดที่ข้ายังไม่เจอข้าก็สงสัยทุกคนนั่นแหละ
นี่ถามหน่อยสิ เจอแล้วยังไงไม่เจอแล้วยังไงแก้แค้นไปมามันไม่สิ้นสุดหรอก
นี่ข้าต้องแก้แค้นให้ได้ช่วยไม่ช่วยแล้วแต่เจ้า
เอ้ยนี่